เอ้ยก้าวทำไรอ่ะอุ
อ้าวว่าไง้เพื่อน
ยสวยว่ะ
มามาเนี่ยก็เราทำของที่ระลึกไว้ให้น้องเราเราอยู่ไงไม่รู้ว่าปีเนี้ยน้องเราจะเป็นใครนะ น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย อืม
แหม และดูใส่ใจเนาะ เออนี่พวกแกฉันว่าฉันจะถามอะไรหน่อย
อืมว่าไง
คือว่าพวกแกรู้ไหมอะว่ารหัสนักศึกษามันคืออะไรอะ ฉันอยู่มาสองปีฉันยังจำไม่ได้เลย
แหมพวกเธอจะไปจำอะไรยากแสดงว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรกันเลยนะเนี่ย
จ้าพ่อคนเก่งไหนลองบอกมาสิถ้าเกิดรู้จริงถ้าตอบไม่ถูกตอนเย็นแกเลี้ยงเนื้อย่างฉัน
ได้เลยง่ายนิดเดียวเอง รหัสนักศึกษาของเราอ่ะอยู่สิบเอ็ดหลักใช่ปะล่ะ สองตัวแรกคือสองตัวท้ายพศ ที่เราจะเข้ามาเช่นของเราอ่ะปีเนี้ยเป็นปีหกสามส่วนของน้องเราอ่ะปีหกสี่ ส่วนที่สามเนี่ยก็คือประเภทของนักศึกษาเต็มเวลาและเสาร์อาทิตย์ ตัวต่อไปเนี่ยประเภทที่สี่เนี่ยก็คือ ลำดับการศึกษาส่วนห้า หก เจ็ดเนี่ย ก็คือ รหัสสาขาที่เราจะเรียน ส่วน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ย ก็คือ เลขที่ของนักศึกษานั่นไงเห็นปะสมัยเดียวเองเข้าใจยัง
เออเนาะมันก็ง่ายนิดเดียวเนาะ
อืม
โอ้ฉันลืมเรื่องพวกนี้ไปได้ยังไงเนี่ยว่ามันมีวิธีการจำแบบนี้ด้วย
ก็เพราะว่าก้าวเขาอะเก่งจริงไงไม่เหมือนแกอะที่มันแบบ
เก้าเฮ้ยมันแกมันว่าฉันโง่มันว่าฉันโง่
พอเลยพอเลยอย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งทะเลาะกันหยุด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 มาเรามาช่วยทำของที่ระลึกให้น้องให้น้องกันดีกว่าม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 า
ฝากไปก่อนนะฝากไว้ก่อน
ส่วนคน